แล้วคือเราอะตามเขา
ตอนนี้มาสามสิบล้านแล้วนะคะ
เขาเขาติดพนันป่ะครับ
เออมันมันเยอะขนาดนั้น
ก็เนี่ย
อารมณ์แบบ
สงสัยทุกคนสงสัย
เด็ก เด็กยังหลอกก็แสดงว่าสนใจจริง
ไม่รู้ว่าติดพนันหรือติดผู้หญิง
ตัวตัวเต็มขั้นอะ
ชื่อด้วย
แตงโมมาล่อ อ่ะ ไอ้ที่มันมีเคสไอ้นี่ไงที่มันสอนแล้วมันสอนเรื่องเลขศาสตร์สอน่เรื่อง
ใช แล้วก็
กลัวสอน
สรุปเป็นยี่สิบล้านมั้ง
สามสิบเออเพราะว่ามันเออสามสิบ
สามสิบหรอ
คือคนสิบล้านยังตอบไม่ได้
แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย
แต่ว่ารวมๆกันคือสามสิบแล้วไม่ได้ปรับตัวเลขเป็นสาม
แบบสามสิบล้าน แล้วอย่างนี้นะ มันขู่นี่ด้วยนะ มันขู่ทำของใส่ผู้เสียหายด้วยนะ
มีเอกสารมีอะไรเป็นพยานหลักฐานบ้างไหมครับ
เออ ทำไมมันถึงขู่ว่ามันทำ เพราะเราไม่ได้ออกไปข้างนอก
เฮ้ยเจฟ
ครับ
มาทำอะไรกันเลย background รถเลย
วันนี้วันนี้นะครับเราทำหนังสือมายื่นถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเพราะว่า เรามีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากที่ อดีต ตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยไปเปิดสถาบันสอนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าไปชักชวนชาวบ้านที่ไปเรียนกับเขาเนี่ยไปร่วมลงทุนตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเสียหายน่าจะแตะที่ประมาณสักสามสิบล้านได้แล้วครับได้มีชาวบ้านรายใหม่ที่มาวันนี้ด้วยลักษณะก็คือเขาให้ทำยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
เขาว่าชวนไปร่วมลงทุน ก่อนหน้านั้นนะคะจะมีพี่คนนึงก็เอาเงินไปถ่ายถอน คือเดิมโฉนดที่พระพุทธบาทอะเป็นจดจำนองไว้ แล้วพี่เขาก็ไปถ่ายถอน แล้วก็จัดตั้งบริษัท แล้วก็ทำอะไรนะ ไอตัวรูปแบบโครงการอะไรต่างๆอะค่ะจะมีแบบโครงสร้างอะไรทุกอย่างเลย แล้วเขาบอกเงินไม่พอ
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกว่ามันมีทั้งหมดแปดหลัง เขาก็เลยร่วมลงทุนไปเรื่อยๆ แล้วตอนหลังพี่เขาก็ถอนตัว แล้วเขาก็บอกจะเอาไหม อ่ะตอนแรกเราก็หนึ่งหลัง แล้วไม่รู้เหมือนจะโดนของหรืออะไรไม่รู้พอก็จะเอา ครูบาอาจารย์ เขาก็จะบอกเออทำสายเดียวกัน
อ๋อคือ
พาไปดูหมอ
พูดให้เชื่อ
ใช่แล้วพา
อืมแล้วเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่ครับ
ก็ หลักห้าห้า
ห้าล้าน
ตอนนี้เท่าไหร่เสียหายห้าล้านกว่า
เกิน เกินเกินนะ
อันนี้ห้าล้านห้าล้านสามแสนทั้งหมดยอดที่เห็นอยู่ตอนนี้
โอ้ ครับ เออแต่แต่ว่าวิธีการที่เขามานี่คือเขาก็จะมาเชิญชวนเรา
อ่า
ให้ไป
ตอนแรกสุดอ่ะเขาก็จะมาพูดให้เชื่อโดยการที่
อืม
อ่า เอาพระมาก่อน
อืม
เอามาไปดูหมอ
อืม
ให้แฟนเปลี่ยนชื่อ
อืม
ต้อง
เขาเล่นของไหม
น่าจะเล่น เพราะเขาบอกเขาเป็นคนเล่นของถ้าใครทำอะไร
เขาหรอ เล่นแบบไหน
ใครทำอะไรไว้ก็เข้าตัว
อ๋อ
อ่า แล้วก็จะเขามี backup ดี
ตอนต้นต้นมีผู้เสียหายเท่าไหร่
ครับ เบื้องเบื้องเบื้องต้นเบื้องต้นตอนนี้มีผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยที่มาอยู่ที่เราเนี่ยประมาณกว่าสิบห้าคนแต่ว่าตอนกำลังจะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าใช่เพราะว่าเมื่อวานเขาเพิ่งเห็นข่าวไงครับว่ามีการเกิดความเสียหายขึ้นแบบนี้คาดคาดว่าตัวเลขน่าจะเลยสามสิบล้านวันนี้เราก็เลยมาขอให้ทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านได้สั่งการกองปราบก็ได้หรือหน่วยงานภายในเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาดำเนินคดีเรื่องนี้หน่อยครับผม
ต้องเพื่อเป็นการป้องกัน เพราะว่าตอนนี้เห็นยังมีการ
อ่าใช่ครับเพื่อเพื่อเป็นการป้องกันด้วยแล้วก็ปรับเพื่อเป็นการป้องปรามด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการยิงโฆษณายิงแอดหาคนเข้ามาเรียนอยู่ถ้าเกิดยังไม่หยุดวงจรนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็จะมีการหลอกแล้วก็หลงเชื่อกันไปแบบนี้เสียหายเป็นวงกว้างครับผม ขอบคุณครับ